สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากสิทธิบาลนะครับพี่น้องครับหลายหคนนั้นก็อาจจะเจอกับความทุกข์ยากอะไรบางอย่างนะครับบางทีเราอาจจะเป็นผู้ที่บริสุทธิ์แต่ตกเป็นเหยื่อในสถานการณ์ที่เราไม่ใช่ต้นเหตุพี่น้องลองพิจนารณานะครับคนที่เจอความทุกข์ยากบางอย่างคนที่ตกเป็นเหยื่อคนที่ถูกใส่ร้ายป้ายสีลองพิจารณาดูครับการตอบสนองของเราจะเป็นอย่างไร ส่วนใหญ่นะครับการตอบสนองของเราจะเป็นไปในทางลบครับลองมาดูชีวิตของโยเซฟนะครับว่าโยเซฟตอบสนองอย่างไรสิ่งแรกที่เขาไม่ทําก็คือสงสารตัวเองพี่น้องครับการที่คนคนหนึ่งนั้นตกอยู่ในปัญหาพบกับความทุกข์ยากลาบากสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนครับเขารู้สึกว่าเขาจะต้องสงสารตัวเองเขาสงสารตัวเองทําไมเขาถึงตกอยู่ในสิ่งเหล่านี้ มันน่าสงสารจริงๆครับชีวิตที่มีความทุกข์ยากลําบากอันนี้ก็มันก็จริงครับแต่อย่ามัวสงสารตัวเองตลอดไปไม่ได้เพราะการสงสารตัวเองหรือมัวสงสารตัวเองอยู่เรื่อยๆเป็นสาเหตุหลักของความหดหู่ใจครับแล้วก็ความหดหู่ใจเรารู้แล้วครับว่านําไปสู่ความซึมเศร้ากานแยกตัวกันเหงาหงอยเป่าเปลี่ยวกันโดดเดี่ยวตัวเอง แท้จริงแล้วปกติเวลาเราเจอปัญหาหนักนะครับการนับถือตัวเองของเราจะลดลงครับเราก็จะเริ่มโทษตัวเองเพราะเราไม่ดีเราเป็นอย่างนี้เริ่มโทษตัวเองเริ่มโทษครอบครัวของเราเริ่มโทษนู่นโทษนี่ดูถูกตัวเองสงสารตัวเองครับแต่โยเซฟไม่ได้ทําอย่างนั้นโยเซฟไม่ได้ทําอย่างนั้นเลยท่านไม่โทษตัวเองและวิกฤตที่เกิดขึ้นกับท่านนั้นก็ไม่ใช่ความผิดของท่าน และท่านพยายามมองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงครับนี่นะครับคือสิ่งที่เป็นทางออกของการที่จะเลิกสงสารตัวเองคือพยายามมองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงเรามองด้วยเหตุด้วยผลเราก็สามารถที่จะเข้าใจในระดับหนึ่งพี่น้องครับเมื่อเรือลำหนึ่งนั้นเจอพายุทางรอดคือเผชิญพายุซึ่งๆนะเพราะมันหลบไม่ได้ ถ้าปล่อยให้เรือหันไปเหมาพายุจะพัดเรือล่มครับเมื่อพายุเข้ามาในชีวิตของเราเช่นเดียวกันวิธีที่ดีที่สุดที่จะเอาชนะคือเผชิญหน้ากับพายุซึ่งซึ่งหน้าครับรเผชิญหน้ากับสิ่งเลวร้ายซึ่งซึ่งหน้าอย่างที่โยเซฟทําโดยที่เราต้องมีความกราหารอย่าสงสารตัวเองครับอย่ามัวแต่สงสารตัวเองเพราะว่าการสงสารตัวเองมัวแต่สงสารตัวเอง มันจะนํามาซึ่งความหดหู่นมามาซึ่งความซึมเศร้าพี่น้องครับนั่นแหละครับคือสิ่งที่เรารู้แล้ววันนี้เรารู้แล้วครับว่าการสงสารตัวเองไม่ดีเมื่อเราเจอพายุมรสุมวิกฤตเราจะต้องเผชิญหน้ากับมันซึ่งซึ่งหน้าโดยอาศัยกําลังที่มาจากพระเจ้าโดยการไว้วางใจพระเจ้าครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในช่วงท้อแท้ใจนะครับเพราะว่ากําลังเจอความทุกข์ยากลาบาก บางอย่างพี่น้องครับผมอยากให้กําลังใจครับและทุกครั้งที่เราถามตัวเองว่าทําไมเรื่องนี้เกิดขึ้นกับฉันลองพิจารณาอย่างนี้ครับยาตัดสินใจอะไรในช่วงเวลาวิกฤตอย่าตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใ,ในเวลาหดหูใจครับย่าตัดสินใจในขณะที่เรารู้สึกสงสารตัวเองเพราะอะไรครับเพราะว่ามันจะทําให้เราหมดกําลังใจ แล้วเราจะตัดสินใจว่าโอเคเราเลิกละเราลาออกฉันย้ายฉันจะเปลี่ยนง,งานและฉันจะหย่าฉันจะหย่าร้างฉันไม่เหยียบคนนี้แล้วครับพี่น้องครับถ้าเราตัดสินใจในช่วงท้อแท้ใจถ้าเราตัดสินใจในช่วงวิกฤตโดยที่เรากําลังอยู่ในสภาวะหดหูโดยที่เราอยู่ในสภาวะการโรงสารตัวเองนั้นอย่าทำอย่างนี้ครับอย่าตัดสินใจเรื่องสำคัญเวลาหดหูใจ เพราะว่าคุณไว้วางใจความรู้สึกของตัวเองในเวลานั้นไม่ได้ครับเพราะเวลานั้นเราย่ำแย่อยู่เพราะเวลานั้นเรากำลังหดหู่เวลานั้นเรากำลังสึมเศร้าเวลานั้นเรากำลังสงสารตัวเองเราไว้วางใจความรู้สึกแบบนั้นในเวลาเช่นนั้นแล้วตัดสินใจเรื่องสำคัญกันไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่สามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องแน่นอนการจดจ่อโฟกัสของเราก็พร่ามัว มุมมองของเราก็ผิดเพี้ยนเพราะอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่ดีในเชิงลบเข้ามาเข้ามามีอิทธิพลในการตัดสินใจของเราแทนที่จะทําอย่างนั้นให้ถูกต้องให้เรารเผชิญกับพายุซึ่งๆหน้าครับอย่ามัวแต่สงสารตัวเองตรงนี้ครับคือสิ่งที่โยเซฟทําและมีลักษณะนิสัยอีกปากกาหนึ่งนะครับที่เราเห็นจาชีวิตโยเซฟเวลาที่สิ่งต่างเลวร้วายผิดเพี้ยนไปคือท่านไม่ยอม ที่จะรู้สึกขมขื่นใจโอ้อันนี้นี่เป็นสิ่งที่สุดยอดมากนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเราสงสารตัวเองเราขมขื่นมีรากขมขื่นในชีวิตโยเซฟนั้นท่านไม่ยอมให้เกิดรากขมขื่นในชีวิตท่านไม่ยอมรู้สึกขมขื่นในใจหลายปีผ่านไปนะครับหลังจากนั้นโยเซฟพบกับพี่ๆครั้งหนึ่งต้องเดินทางมาหาเขาที่อียิปต์ขณะที่ มาต่อหน้าโยเซฟพวกพี่ๆก็คำนับต่อหน้าผู้บญใาการสูงสุดอันดับสองของอียิปต์นะครับแต่จำโยเซฟไม่ได้พี่น้องเห็นไหมครับถ้าโยเซฟนั้นมีความขมขื่นใจมีรากขมขื่นมีความแค้นเคืองเก็บอยู่ในใจโยเซฟคงจะเปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่งแต่จริงๆโยเซฟก็จะเป็นโยเซฟที่พระเจ้าทรงรักเป็นโยเซฟที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย เป็นโยเซฟที่พระเจ้าช่วยเขาออกจากความทุกข์ยากลำบากโยเซฟพยายามบอกพี่ๆว่าเขาเป็นใครและเมื่อพี่ๆรู้พวกเขาก็ตกใจและหวาดกลัวนี่หรือคือโยเซฟที่พวกเขาพยายามฆ่าเมื่อหลายปีก่อนปัจจุบันมาอยู่ในตำแหน่งที่กุมชะตาชีวิตของพวกเขาแล้วโยเซฟสามารถแก้แค้นได้อันเกิดจากความขมขื่นความโกรธเคืองความเครียดแค้นที่อยู่ในใจที่เก็บไว้นานรับ หลายสิบปีแต่พี่น้องเห็นไหมครับว่าโยเซฟกลับยกโทษให้โยเซฟรู้ว่าเราไม่มีเวลามามัวแบกภาระความขมขื่นใจเพิ่มเข้าไปในชีวิตพี่น้องครับหลายครั้งที่เดียวรขาดทุนนะครับขาดทุนชีวิตของเราเพราะอะไรครับอารมณ์ความรู้สึกทางลบครับเราปล่อยให้ความขมขื่นรากของความขมขื่นความเครียดแค้นความโกรธเคือง เข้ามาทำลายชีวิตของเราเป็นการขาดทุนครับเราจะต้องรู้ว่าเราควรทำอะไรเมื่ออยู่ในยามที่มีเหตุการณ์ต่างๆนั้นทำให้เรารู้สึกขมขื่นใจเราต้องรู้ว่าเราจัดการกับความขมขื่นใจยังไงนำความขมขื่นใจนั้นมาให้องค์พระเวนเจ้าสิครับเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นคำตอบทุกอย่างที่จะช่วยเราได้ โยเซฟนั้นสามารถรักษาความเชื่อและความหวังในพระเจ้าของท่านโยเซฟเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างในสุดท้ายแล้วมันก็จะดีอะไรที่เกิดขึ้นแม้ว่าณเวลานี้ยังไม่เข้าใจแต่เห็นจากชีวิตของโยเซว่าสุดท้ายจะกลายเป็นดีเมื่ออะไรๆไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดระวังแผนเมื่ออะไรๆไม่เป็นไปอย่างที่มันควรจะเป็นเราอาจจะ ปฏิเสธผู้ที่รักเรามากที่สุดเราอาจจะปฏิเสธผู้ที่เราต้องการมากที่สุดเราอาจจะปฏิเสธองค์ผู้เป็นเจ้าของเราได้เมื่อปัญหาลุมเราในชีวิตหลายคนทำอย่างนั้นคือปฏิเสธเลิกไม่เอาแล้วพูดกับพระเจ้าว่าพระองค์เจ้าค่ะถ้าพระองค์มีจริงทำไมอนุญ,ญาตให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับฉันอย่นี่คือความคิดกบฏกับพระเจ้านะครับ เป็นความคิดที่หันหลังให้กับพระเจ้าเป็นความคิดที่กําลังบอกกับพระเจ้าว่าเพราะพระเจ้าเป็นแบบนี้ฉันถึงเลิกกับพระองค์ฉันถึงเลิกเชื่อพระองค์พี่น้องครับนั่นคือการหันหลังจากพระเจ้าแต่แทนที่เราจะ täll, แบ่งนั้นแทนที่เราจะคิดแบบนั้นเราจะพูดแบบนั้นเราควรจะพูดว่า,า,า,ข,รราข้าแต่พระเจ้าขอโปรดรับปัญหานี้ไปเถอดข้าแต่พระเจ้าขอโปรดรับปัญหา นี้ไปเถิดพี่น้องครับเมื่อเราพูดอย่างนี้กับพระองค์เราเชื่อแน่ว่าพระองค์จะพลิกสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดให้กลายเป็นดีได้เมื่อมีคนใช้บางอย่างมาทำร้ายเราแต่พระเจ้าสามารถใช้สถานการณ์นั้นสร้างเราพระองค์พอพระไทยพิจะเปลี่ยนการตรึงไม่กังเขนการสิ้นพระชนของพระเยซูให้เป็นการ ฟื้นคืนชีวิตให้เป็นการฟื้นคืนประชนให้เป็นการกลับมามีชีวิตใหม่ได้พระองค์สามารถที่จะเปลี่ยนกระดูกแห้งในพระธรรมเอเสเคียว e ให้กลายเป็นผู้ที่มีชีวิตเป็นกองทัพของพระเจ้าได้พน้องครับชีวิตของเรานั้นฉันใดฉันนั้นครับพระเจ้าสามารถเปลี่ยนความผดหูกใจพระเจ้าสามารถเปลี่ยนการสงสารตัวเองพระเจ้าสามารถเปลี่ยน ร้ายให้กลายเป็นดีได้ขอพระเจ้าให้เกิดขึ้นเร็วๆในชีวิตของเราเถิดบางครั้งอาจจะรอคอยนานแต่เราขอได้ครับขอพระเจ้าที่จะเปลี่ยนสิ่งร้ายที่เราพบอยู่ในเวลานี้ให้กลายเป็นสิ่งดีโดยเร็วเถิดโปร่งเจ้าค่ะและนี่คือคำอธิษฐานของเราในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าช่วยเหลือพวกเราทั้งหลายทุกคนครับอาเมน